สวัสดีครับ ผมเด็กชายธนาวาทีครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายธนพล สุพลครับ
พวกเรามาจากโรงเรียนบ้านโคกสว่างครับ โดยวันนี้นะครับเราจะมานำเสนอผลการวิจัยของการเปลี่ยนพื้นที่ปลูกข้าวเป็นปลูกอ้อยต่อคุณสมบัติทางเคมีบางประการของดินในพื้นที่ตำบลโคกสว่างอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
หัวข้อที่เราจะนำเสนอนะครับ 1. บทนำ 2. คำถามวิจัย 3. สมมติฐานงานวิจัย 4. วิธีดำเนินการวิจัย 5. ผลการวิจัย และ 6. สรุปและอภิปรายผลการวิจัย
ที่มาและความสำคัญของปัญหานะครับ ในปัจจุบันพื้นที่ในการปลูกข้าวมีแนวโน้มที่จะลดลง เนื่องจากราคาข้าวที่ตกต่ำ ปริมาณน้ำที่ไม่เพียงพอต่อการเพาะปลูกเมล็ดข้าวนะครับ เกษตรกรจึงหันมาปลูกอ้อยที่เป็นพืชทางเลือกแทนนะครับ เนื่องจากได้ค่าตอบแทนดีกว่า แต่อย่างไรก็ดีนะครับ การเปลี่ยนจากนาข้าวไปเป็นแปลงอ้อย อาจจะมีผลต่อคุณสมบัติของดินในการเปลี่ยนแปลงอินทรีย์วัตถุในดินและความเป็นกรดเป็นด่างของดินได้ครับ จากรายงานสถานการณ์นะครับอำเภอหนองกี่มีพื้นที่ปลูกอ้อยมากที่สุดถึง 30,000 ไร่ และเพิ่มขึ้นจากปีการผลิต 2514 ถึง 2515 จำนวน 10,000 ไร่ และนี่นะครับคืออำเภอหนองกี่ และส่วนที่วงกลมไว้คือตำบลโคกสว่าง พวกเราจึงศึกษาการเปลี่ยนแปลงพื้นที่นาข้าวเป็นแปลงอ้อย ต่อคุณสมบัติของดินจากการศึกษานะครับ พวกเราจะสามารถนำข้อมูลพื้นฐานเพื่อใช้ในวิธีการจัดการที่เหมาะสมในพื้นที่หลังจากเปลี่ยนแปลงที่ใช้ดินต่อไปครับ
คำถามวิจัยนะครับ 1. การเปลี่ยนพื้นที่ปลูกข้าวเป็นอ้อยมีผลต่อคุณสมบัติบางประการของดินหรือไม่อย่างไรครับ 2. คุณสมบัติทางเคมีบางประการของดิน ที่เปลี่ยนพื้นที่ปลูกข้าวเป็นอ้อยมีความแตกต่างกันหรือไม่อย่างไรครับ สมมติฐานการวิจัยนะครับ การเปลี่ยนพื้นที่ปลูกข้าวเป็นอ้อยมีผลต่อคุณสมบัติทางเคมีบางประการของดินมีความแตกต่างกันครับ วัตถุประสงค์ของงานวิจัยนะครับ 1. เพื่อศึกษาผลของการเปลี่ยนจากพื้นที่ปลูกข้าวเป็นปลูกอ้อยต่อการเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติทางเคมีของดินครับ ในพื้นที่ตำบลโคกสว่างอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
2. เพื่อเปรียบเทียบคุณสมบัติบางประการของดินที่เปลี่ยนพื้นที่ปลูกข้าวเป็นอ้อยในพื้นที่ตำบลโคกสว่างอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ ขอบเขตในการวิจัยนะครับ พื้นที่ที่เราศึกษามีจำนวน 4 แปลง แปลงปลูกข้าว แปลงอ้อยที่เปลี่ยนจากแปลงข้าวเป็นระยะเวลา 1 ปี 3 ปี 5 ปีตามลำดับครับ ปัจจัยที่เกี่ยวข้องที่ต้องการศึกษาตรวจวัดนะครับ ตามแนวทางของ GLOBE 1. สมบัติทางกายภาพของเนื้อดิน โครงสร้างดิน การยึดตัวของดิน 2. นะครับ สมบัติทางเคมีเราจะตรวจหาค่า pH ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม และอินทรีย์วัตถุในดินครับ และช่วงเวลาที่เราทำการวิจัยนะครับ ตั้งแต่เดือนธันวาจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ รวมทั้งสิ้น 3 เดือนครับ ขั้นตอนและวิธีการศึกษานะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ เราจะสอบถามประวัติการใช้พื้นที่จากเกษตรกรนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับ เราจะทำการเลือกพื้นที่ในการศึกษานะครับ และขั้นตอนที่3นะครับ เราจะทำการเก็บตัวอย่างดินตามแนวทางของ GLOBE ที่ความลึกระดับ 0-20 เซนติเมตร และ 20-40 เซนติเมตร ทั้ง 4 แปลงครับ แปลงละ 3 ซ้ำ รวมตัวอย่างดินได้ทั้งหมด 24 ตัวอย่างครับ ต่อมานะครับ เราจะทำการวิเคราะห์ตัวอย่างดินตามแนวทางของ GLOBE ยกเว้นอินทรีย์วัตถุในดินนะครับ โดยเราจะทำการวิเคราะห์สมบัติทางกายภาพได้แก่เนื้อดิน โดยการสัมผัสในภาคสนามนะครับ ความเป็นกรดเป็นด่างของดิน และความอุดมสมบูรณ์ของดิน โดยเราจะหาค่าไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียมครับ ส่วนอินทรีย์วัตถุนะครับ เราจะใช้ชุดตรวจของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ เมื่อ วิเคราะห์ตัวอย่างดินเสร็จแล้วนะครับเราทำการเปรียบเทียบสมบัติดินแต่ละแปลงแล้วสรุปและอภิปรายออกมาครับ
ผลการวิจัยนะครับ สมบัติทางกายภาพของดิน ในพื้นที่ศึกษาทุกแปลงเป็นชุดดินชำนิครับ ซึ่งเนื้อดินมีลักษณะเป็นดินร่วนปนดินเหนียวครับ โครงสร้างของดินเป็นแบบก้อนกลมครับ การยืดตัวของดินถ้าเป็นดินชั้นบน 0-20 เซนติเมตรจะมีลักษณะร่วนซุยครับ ส่วนดินที่ระดับความลึก 20-40 เซนติเมตรจะมีลักษณะเป็นดินแน่นครับ สมบัติทางเคมีของดินนะครับ จากตารางค่า pH มีแนวโน้มลดลงทั้งสองระดับความลึก โดยนาข้าวเปลี่ยนเป็นอ้อย 5 ปี มีค่า pH ต่ำสุดที่ความลึก 20-40 เซนติเมตรครับ
ต่อไปนะครับ ความอุดมสมบูรณ์ของดินนะครับ ค่าไนโตรเจนพบในแปลงข้าวในระดับต่ำถึงปานกลางนะครับ ต่อไปนะครับ ค่าฟอสฟอรัสนะครับ จะพบในแปลงข้าวที่เปลี่ยนเป็นอ้อย 5 ปีในระดับต่ำ ส่วนค่าโพแทสเซียมนะครับ จะพบในทุกแปลง โดยเฉพาะแปลงอ้อย 3 ปีและอ้อย 5 ปีครับ ส่วนอินทรีย์วัตถุในดินนะครับ จะพบมากในนาข้าวและอ้อย 1 ปีนะครับ และจะพบน้อยในแปลงอ้อย 3 ปีและอ้อย 5 ปีครับ สรุปและอภิปรายผลการวิจัยนะครับ 1. สมบัติทางกายภาพของ ดินเป็นชุดดินและสภาพเนื้อดินเดียวกันครับ แต่แปลงอ้อยที่ 5 มีความแน่นมากกว่าแปลงปลูกข้าวนะครับ 2. แปลงอ้อยที่เปลี่ยนจากแปลงข้าวเป็นระยะเวลา 5 ปี มีค่า pH แนวโน้มลดลง ซึ่งชั้นล่างมีความเป็นกรดมากกว่าชั้นบน หลังจากนำไปเปรียบเทียบกับนาข้าวแล้วนะครับ 3. การเปลี่ยนจากนาข้าวมาปลูกอ้อยในช่วงระยะเวลาต่างๆทำให้ปริมาณไนโตรเจนทั้งสองระดับความลึกลดลงเมื่อเปรียบเทียบกับนาข้าว แต่มีแนวโน้มตรงข้ามกับฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมนะครับเพราะฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมในดินเพิ่มขึ้นนะครับ 4. การเปลี่ยนจากนาข้าวเป็นแปลงอ้อยในระยะเวลาต่างๆทำให้ปริมาณอินทรีย์วัตถุในดินมีแนวโน้มลดลงตามลำดับความลึกที่เพิ่มขึ้น และสัมพันธ์กับไนโตรเจนที่ลดลงด้วยครับ จากผลการวิจัยตามสมมติฐานนะครับ เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงพื้นที่ปลูกข้าวเป็นอ้อยมีผลต่อคุณสมบัติทางเคมีบางประการของดินที่มีความแตกต่างดังนี้ เมื่อมีการเปลี่ยนจากนาข้าวมาปลูกอ้อยในช่วงระยะเวลาต่างๆทำให้ปริมาณไนโตรเจนทั้งสองระดับความลึกมีความลดลงเมื่อเปรียบเทียบกับนาข้าวแล้วนะครับ จุลินทรีย์มักจะดึงไนโตรเจนจากดินไปใช้ทำให้ไนโตรเจนในดินลดลงนะครับ ต่อไปนะครับ จากผลการทดลองเปรียบเทียบแปลงข้าวกับแปลงอ้อยนะครับ ที่เปลี่ยนจากแปลงข้าวมาเป็นระยะเวลา 5 ปี ส่งผลต่อโพแทสเซียมและฟอสฟอรัสโดยเพิ่มขึ้นนะครับ เนื่องจากมีการสะสมชีวมวลของฟางมาก่อนนะครับ
เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงการใช้ที่ดินจากนาข้าวมาปลูกอ้อยในช่วงเวลา 5 ปี อินทรีย์วัตถุในดินจะลดลงนะครับ เนื่องจากนาข้าวที่ศึกษามีการเก็บเกี่ยวข้าวและคงเศษซากตอซังข้าวไว้ในแปลง คงเศษซากพืชหลังการเก็บเกี่ยวไว้ในแปลงเป็นแนวทางหนึ่งในเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินเมื่อเปรียบเทียบกับการเผาก่อนการเก็บเกี่ยวครับ
พวกเราขอจบการนำเสนอผลการวิจัยเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ